สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนสามส่วนค่ะ เป็นลูกไม้ลายฉลุนะคะ เสื้อคอกลมแขนสามส่วนเป็นลูกไม้ลายฉลุค่ะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ ลายฉลุค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีขาวนะคะ มาพร้อมผ้าถุงสีน้ำเงินนะคะ สีขาวเข้ากับสีน้ำเงินสวยมากเลยนะคะ สวยเลอเลิศเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เสื้อนะคะมีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 ค่ะ ราคาตัวละ 1,300 บาท ผ้าถุงผืนละ 490 บาท จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ 1,700 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสื้อทรงสวยค่ะ ใส่กับผ้าถุงก็สวยนะคะ ใส่กับผ้าถุงก็สวย ใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสื้อลูกไม้ลายฉลุนะคะ จะเป็นตัวดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลายนะคะ เป็นฉลุฉลุแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ลอยด้วยนะคะ เป็นเวลาเราใส่มันจะดอกไม้จะนูนๆและก็ลอยๆขึ้นมานะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีขาวค่ะ เป็นลูกไม้ลายฉลุนะคะ คอกลมค่ะ เขาจะตัดดอกทีละช่อทีละช่อตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามาต่อคอตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คอก็จะเป็นแบบนี้ ไม่กว้างมากนะคะ เวลาเราใส่ก็จะเป็นเสื้อคอกลมธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แขนนะคะ บ่ายกนิดนึงค่ะ แล้วก็แขนจะเป็นสามส่วน ที่ทำบ่ายกนิดนึงอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงเราส่วนใหญ่บ่าจะเป็นแบบบ่าลู่ลงนิดนึง เวลาเราทำบ่ายกเนี่ย เวลาเราใส่ก็จะดูแบบ ดูยกนะคะ คือทรงมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อย่างเงี้ย คือมันจะสวยนะคะ เวลาเราใส่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าบ่าเรียบนะคะ เวลาเราใส่เนี่ย บางคนไหล่ลู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ดูเราแบบ slope ลงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูไม่สวยนะคะ เวลาเราบ่ายกแบบนี้ เวลาเราใส่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูสวยนะคะ ดูสวยแล้วก็ทรงมันก็จะสวยด้วย เวลาเราใส่ก็เหมือนแบบตัวเราไม่ใหญ่ดูกระชับตัวเองขึ้นนะคะ เสื้อทรงสวยๆ การดีไซน์ก็คือมันแล้วแต่รูปแบบของแต่ละทรงแต่รูปแบบนะคะ แต่บางอันนะรูปแบบดีไซน์อ่ะเรามองมันสวยแต่ใส่ขึ้นมาแล้วไม่สวย แต่ถ้าเรามองบางครั้งอ่ะเวลาเราใส่ อย่างแม่ค้าเนี่ยหุ่นทั่วๆไปเลยมาตรฐานทั่วๆไปเลยนะคะ เวลาเราใส่สวยเนี่ยค่ะ โอกาสใส่เราก็จะใส่บ่อยๆ แต่ถ้าเราใส่สวยนะคะ ใส่ไม่สวย ถ้าเราใส่ไม่สวยนะคะ ยังไงเราก็ไม่อยากใส่ตัวไหนขนาดไหนก็คือไม่อยากใส่เพราะเราใส่ไม่สวย แต่ถ้าตัวไหนที่เราใส่สวยใส่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อถูกต้องไหมคะ เวลาเจอเสื้อสวยๆต้องช็อปได้เลยค่ะช็อปได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,300 บาท มาพร้อมผ้าถุงแบบนี้นะคะผ้าถุงแบบนี้นะคะ เรียกว่า ผ้าถุงลายไทยเรือนต้นนะคะ แบบนี้นะคะ ผ้าถุงผืนละ 490 บาท จัดเข้าชุดชุดละ 1,700 บาท สวยๆ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ